คะ กัณเทศน์มหาชาติคืออะไร แล้วก็มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
คือถ้าพูดถึงเรื่องกัณเทศน์มหาชาตินะคะ ต้องพูดตั้งแต่กำเนิดเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ค่ะ
นะ ในครั้งนั้นเนี่ยพุทธองค์เนี่ยทรงเสด็จจากกรุงราชคฤห์นะคะ เข้าสู่กรุงกบิลพัสเป็นครั้งแรก
ค่ะ
คือเรียกว่าพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยให้พระอุทายีเนี่ยไป เรียกว่าอาราธนาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จสู่กรุงกบิลพัส ครั้งที่พุทธองค์ทรงเสด็จสู่กรุงกบิลพัสเนี่ย ไม่ได้ ได้รับการยอมรับนับถือจากหมู่ญาติ ซึ่งเหล่าสักยะวงศ์เนี่ยเป็นผู้ที่มีความถือตัว
ค่ะ
แล้วก็ถือในในวงของตนค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ถือว่า เจ้าชายสิทธัตถะในอดีตเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้บวชเป็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ตาม
ค่ะ
แต่ก็ยังถือว่าด้อยกว่าอาวุด้อยอาวุโสกว่า ก็พยายามนั่งอยู่ด้านหลัง แล้วให้พระญาติวงศ์ที่อายุน้อยกว่าเนี่ยนั่งด้านหน้า
ค่ะ
แล้วก็กราบไหว้ พุทธองค์ทรงมองเห็นนะคะว่าเหล่าสักยะวงศ์เนี่ยเรียกว่ามีความถือตัวอยู่ ดังนั้นจึงทรมานพระญาติวงศ์ด้วยการเข้าอภิญญาสมาบัตินะ แล้วก็
อืม
เหาะขึ้นไปบนกลางอากาศนะ ให้ ฝุ่นละอองธุลีพระบาทของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยตกใส่ศีรษะเหล่าสักยราช
อืม ค่ะ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็แสดงยมกปาฏิหาริย์นะเป็นครั้งแรก ทำให้พระญาติวงศ์ทั้งหลายเนี่ย คือ คือเริ่มเริ่มคิดแต่ก็ยังไม่มีใครไหว้นะคะ ยังไม่มีใครกราบ ไม่มีใครไหว้ จนกระทั่งพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยได้เปล่งวาจาว่าการไหว้พุทธองค์เนี่ยนะครั้งที่หนึ่งเนี่ยตอนที่ได้รับพุทธพยากรณ์พุทธองค์จะเป็นศาสดาเอกของโลก
ค่ะ
นั่นคือไหว้ครั้งที่หนึ่ง ไหว้ครั้งที่สองคือครั้งที่ ทำพิธีแรกนาขวัญ
อืม
ในครั้งนั้นเนี่ยพุทธองค์ทรงเข้าปฐมญาณ
ค่ะ
นะแล้วเงาต้นต้นไม้เนี่ยจะอยู่เที่ยงเนี่ยเลยเที่ยงไปแล้วเนี่ยเงาก็ยังไม่กล้าที่จะเคลื่อนคล้อยตาม นั่นคือการกราบครั้งที่สอง
อืมค่ะ
และพระเจ้าสุโธทนะก็เปล่งวาจาว่านี่เป็นการกราบครั้งที่สาม หลังจากที่พระองค์ทำยมกปาฏิหาริย์ เราพระญาติวงศ์สักยราชทั้งหลายเนี่ยพอได้เห็น ดังนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้านั่งเฉยอะค่ะเพราะว่าพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยเป็นกษัตริย์ในขณะนั้น
ค่ะ
คือทุกคนก็ลงไหว้หมด นะคะ ทีนี้เมื่อก้มลงกราบไหว้พร้อมกันแล้วเนี่ยนะคะ ฝนก็ตกลงมาแล้วฝนนี้เนี่ยนะคะเป็นฝนพิเศษ
ค่ะ
คือฝนโบกขรพรรษ คือถ้าต้องการให้เปียกก็เปียก ไม่ต้องการให้เปียกก็ไม่ก็ไม่เปียกนะ เป็นฝนที่สีแดงนะคะ
ค่ะ
เหล่าภิกษุทั้งหลายที่ติดตามพระองค์มายังกรุงกบิลพัส ก็มีความประหลาดใจนะ ก็ก็อื้ออึงนะคะ พุทธองค์ก็ตรัสว่านี่แน่ภิกษุทั้งหลาย ฝนเช่นนี้เคยตกมาแล้วในอดีตกาล นะคะ ก็เป็นที่มาของการเล่าพระเวสสันดรชาดกนี่แหละค่ะ
อืม แล้วการเทศน์เรื่องพระเวสสันดรชาดกเนี่ย เพราะอะไรคะ ทำไมถึงต้องเป็นเรื่องของท่าน เป็นเรื่องอื่นได้ไหมคะ?
คือพระเวสสันดรเป็นพระชาติสุดท้ายนะคะ ก่อนที่พุทธองค์จะกลับมาเกิดเป็นมหาโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะ
ค่ะ
นะคะ ในชาติสุดท้ายที่จะได้ตรัสรู้อภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่รวมบารมีทั้งสิบของพระองค์
อืม
คำว่ามหาชาติ เทศมหาชาติ คำว่ามหาชาติคือชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ค่ะอ๋อ
นะคะเหมือนกับเป็นการสิ้นสุดของการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ ดังนั้นการสิ้นสุดเนี่ยคือเป็นมหาจริงๆในบารมีทั้งสิบค่ะ
สำคัญมากใช่ไหมคะ?
ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานคือถึงที่สุด คือบุคคลเนี่ยโดยปกติพระโพธิสัตว์เนี่ยนะคะ คือให้ทานเนี่ยทุกอย่าง คือจะบริจาคทรัพย์ บริจาคร่างกาย ส่วนหนึ่งของร่างกาย บริจาคชีวิตเนี่ยคือเป็นของตัวเองเนี่ยให้ได้
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับพระโพธิสัตว์ทุกองค์ที่บำเพ็ญบารมีมาแต่ละชาตินะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าการให้ให้คนอื่นสิคะ
ค่ะ
ทานชีวิตลูกที่รักให้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตนนะคะ แล้วถึงพร้อมของการให้ทุกคนร่วมกันในบารมีอันนี้ คือยิ่งกว่าคำว่าปรมัตถบารมีอันนี้คือทาน
อืมค่ะ
นะคะ เนกขัมมะคือการออกบำเพ็ญเพียรเนี่ย ก็คือตอนที่พระเวสสันดรเนี่ยได้ออกนะคะ คือออกสู่ป่า เพราะว่าได้มอบช้างคู่บ้านคู่เมืองให้กับชาวกลิงคราชนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เสด็จเสด็จออกนะ ครั้งนั้นคือเนกขัมมะ เพราะว่าการเสด็จออกเนี่ยไม่ได้ไปทุกข์ระทมระกำลำบาก แต่ไปปฏิบัตินะ ครองเพศฤาษีครองพรตนะคะ
ค่ะ
คือเนกขัมมะ แล้วถือศีลอย่างยิ่งนะคะคือสามข้อละ
อืม ค่ะ
นะคะ มีความเพียรในการปฏิบัติ มีความเพียรที่จะให้ทาน ด้วยตั้งพระทัยไว้ว่า ไม่ว่าใครจะขออะไรดวงตาคือจะต้องให้หมดทุกอย่าง ใครมาเอ่ยปากตรงหน้าต้องให้
ค่ะ
นะ อันนี้เป็นที่มาที่ว่าชูชกก็เลยมาขอ คือการเปล่งวาจา
ค่ะ
นี่คือความเพียรในการที่จะบำเพ็ญทานจนถึงที่สุดนะ มีความอดทนอย่างยิ่งนะ การที่ว่าตัวเองเจ็บเนี่ยอดทนได้
ค่ะ
แต่ลูกเจ็บ ลูกที่รัก ลูกอันเป็นที่รักของทุกคนนะคะ คือทุกคนมีลูกคงจะรู้ว่ารักลูกขนาดไหน
ค่ะ
เฆี่ยนตีลูกตรงหน้าเนี่ย นี่คือความอดทนนะ แล้วก็วางอุเบกขาด้วย นี่คือที่สุดของคำว่าขันติและอุเบกขา โสรจะความสงบเสงี่ยมนะคะ คือไม่ว่าจะต่อหน้าใครหรืออะไรก็ตามเนี่ย พระเวสสันดรจะมีจริยาที่สงบเสงี่ยมเสมอ แล้วอดทน
อืม
คือวางตน เมื่ออุเบกขาได้ก็โสรจะได้ อธิษฐาน อธิษฐานบารมี คือสุดยอดและบารมีอธิษฐานที่เต็มบารมีคือคำว่าทาน คือให้หมดแล้ว
ค่ะ
ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ให้แบบที่ว่าคว่ำมือนะ คือนั่นคืออธิษฐานบารมี
ค่ะ
นะ ความเมตตา เมตตาต่อแม้กระทั่งชูชก เมตตาแม้กระทั่งศัตรู
ค่ะ
นะ คือความมีปัญญานะคะ คือกัณหาชาลี ตอนที่หลบพ่อหนีนะ
ค่ะ
ไม่อยากจะเป็น เอ่อ เรียกว่ายกให้กับชูชกอะนะคะ
ค่ะ
ก็ถอยหลังลง ลงสระคือลูกฉลาด
ค่ะ
พ่อก็รู้ว่าลูกอยู่ในน้ำแน่นอนไม่ได้ขึ้นจากน้ำ
ค่ะ
คือหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องที่แสดงถึงพระปัญญาบารมีอันถึงที่สุด ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย คุณโยพอมองออกไหมคะว่าเป็นมหาชาติ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆ เพราะฉะนั้นการเลือกชาตินี้เป็นชาติที่จะต้องเทศน์ให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าที่สุดของทั้งหมดแล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้การเทศน์มหาชาติเนี่ย ถ้าเราพูดง่าย ๆ ว่า เป็นการที่ว่าพระนำเรื่องนิทานชาดกมาเล่าให้ฟัง อย่างเนี้ย พูดได้ไหมคะ?
ใช่ค่ะ แต่เป็นพิเศษ สมมุติว่าเราฟังเนี่ย อ่า ทุกวันพระเราไป ท่านก็จะนำนิทานชาดกมานะคะ
ค่ะ
แม้กระทั่งก็มีออกอากาศนะคะ เรื่องนิทานชาดกเนี่ยก็คือการเล่านิทานหนึ่งบารมี
ค่ะ
นะคะ หรืออาจจะมีสิ่งอื่นๆที่อาจจะพลั้งพลาดไปผิดไปบ้างนะคะ อาจจะพลาดตรงนี้ผิดตรงนี้ผิดศีลตรงนั้นนะคะ แต่ในมหาเวสสันดรชาดกเนี่ยนะคะ ไม่ใช่การเล่านิทาน แต่เป็นการรวบรวมทั้งหมดมาเนี่ยด้วยความเคารพสูงสุดของมหาบุรุษสุดประเสริฐ ที่อดทนบำเพ็ญเพียรไม่ใช่อดทนเพียงชาติเดียว แต่อดทนมาตลอดเวลาอันยาวนาน เพียงเพื่อคำว่าโพธิญาณ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นจึงเป็นเรียกว่าไม่ใช่การเล่านิทานธรรมดานะคะ แต่เป็นการกล่าวสวดทำนองเล่าบอกด้วยความเคารพบูชาอย่างสูงสุด
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วทำไมที่คนโบราณเขาบอกว่า ถ้าเกิดเราฟังเทศน์ครบ สิบสาม กัณฑ์เนี่ยนะคะ ตายแล้วจะได้ไปสวรรค์นะคะ
คือในขณะที่เล่าถึงความเป็นมาเนี่ยนะคะ คุณโยรู้สึกยังไง คุณโยรู้สึกเหมือนกับว่านี่คือมหาบุรุษ
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราฟังแล้วด้วยความเข้าใจว่านี่คือมหาบุรุษ นี่คือยอดของทาน แล้วการที่เราจะให้ทาน อ๋อ มีอานิสงส์อย่างนี้นะ เรารักษาศีลมีอานิสงส์อย่างนี้
ค่ะ
เรามีความสงบ เรามีความเพียรในการปฏิบัติ เราก็จะได้ผล
อืม
เรามีขันติวิริ วิริยะปัญญา โสรัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ถ้าถึงพร้อมแล้วเนี่ย เราจะมีอานิสงส์โดยลำดับ แล้วค่อยๆฟังไปทุกกันทุกกัน
อืม ค่ะ
ตั้งแต่กันที่หนึ่งเนี่ยนะคะ คือพรของพระนางผุสดี
ค่ะ
นะ กับที่ได้แต่งกับพระเจ้าสนชัยเนี่ย ได้พรสิบประการเนี่ย
ค่ะ
อานิสงส์อะไรถึงได้พรขนาดนั้น เราก็ต้องตั้งใจฟัง
ค่ะ
เรื่อยมาทุกกัน ทุกกัน ทุกกันเนี่ยนะคะ เป็นอานิสงส์ทั้งสิ้นนะ ถ้าเกิดเรามีความเข้าใจแล้วเรา เราจะต้องปฏิบัติอย่างนี้นะ ฟังด้วยความเข้าใจ
ค่ะ
อย่างนี้เราไปสวรรค์แน่นอน
อืม จริง ๆ โยก็เคยฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
อื้อฮือ อยากทำดีเพื่อจะได้
ค่ะ
ได้พรนั้นบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเรากลับไปบ้านแล้วเราก็ทำความดีมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ทำความดีไปเรื่อยๆตามทุกกัน ตามทุกกันไปเรื่อยๆ แม้น้อยหนึ่งก็มีความดีควรคู่แก่สวรรค์แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยังไงก็ได้ไปสวรรค์แน่นอน
อืม
แต่ถ้าฟังแล้วกลับมาก็ กลับมาถึงนะคะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ กินเหล้า โกหกนะ หลอกลวงคนอื่น เพื่อประโยชน์แห่งตน ลักขโมยนะ คือทำทุกอย่างผิดศีลผิดกาม คือโกรธตีด่าฆ่า
ค่ะ
โลภโมโทสัน ก็ ก็ไม่ได้ขึ้นค่ะ
อืม
ไม่ได้ขึ้นทุกคน
ที่เราทราบก็คือพระเวสสันดรเนี่ยได้บริจาคทานคือช้างคู่บารมีใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีการบริจาคลูกเมียเนี่ยนะคะ ซึ่งจริงๆถามว่าลูกก็ไม่น่าจะเต็มใจใช่ไหมคะ ตามความรู้สึกของเราๆ อืม ก็ไม่น่าจะเต็มใจ ลูกเมียไม่น่าจะเต็มใจอย่างเนี้ย แล้วพระองค์สละทานตรงนั้นเพื่อบารมีของตัวเอง ตรงนี้เนี่ย เอ่อ อยากจะให้อาจารย์ช่วย ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะว่าเป็นการบำเพ็ญบารมีแบบไหนกันคะ
ก่อนหน้าเนี่ยพุทธองค์มีคำอธิษฐานนะ คือก่อนหน้านี้เอาพระเวสสันดรมีคำอธิษฐานว่าเราตั้งใจจะบริจาคทานเกิดมาชาตินี้ ใครก็ตามที่มาอยู่ตรงหน้าขออะไรเราพึงให้หมด แม้กระทั่งชีวิตดวงตาแขนอวัยวะ
ค่ะ
ให้ทั้งหมดนะ อะไรก็ตามเนี่ยได้ประกาศอยู่แล้ว
อืม
นะคะ คือได้ประกาศให้ทราบไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนะคะ
ค่ะ
พอมีคนมาขอช้างอยู่ในอำนาจที่พระองค์จะให้ได้พระองค์ให้
ค่ะ
แต่ชาวเมืองต่อต้าน แต่พระองค์พูดไปแล้วอะสัจจวาจานะ
ค่ะ
คืออธิษฐานบารมีกับสัจจวาจาพูดไปแล้วนะ ตอนที่คนมาขอเนี่ยพระองค์ก็อึ้งนะคะ
ค่ะ
แต่เมื่อมอบให้ไปแล้วเนี่ย แล้วตอนที่กัณหาชาลีหนีไปเพราะกลัวชูชกนะ คือเมตตานี่เต็มแล้วชูชกเมตตาเอามาให้ มีน้อยหนึ่งก็ไม่โกรธ
ค่ะ
เพราะในแต่ละชาติพุทธองค์ได้บำเพ็ญบารมีของความไม่โกรธมาแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอลูกไปเนี่ยพุทธองค์ตรัสว่าอย่างไรบอกลูกเอ๋ย พ่อปรารถนาโพธิญาณ ทีนี้ถ้าจะถ้าถ้าณวันนี้เนี่ยบริจาคลูกเป็นทานไม่ได้ วันที่พุทธองค์เดินออกในวันที่พระนางพิมพาเนี่ย
คลอดพระราหุลค่ะ
มีพระราหุลเนี่ย พระองค์ก็เดินออกไม่ได้ ถ้าไม่ผ่านบารมีตรงนี้ และพระองค์ก็สอนให้ทุกคนเดินออกจากวัฏฏะสังสารไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้มีแบบอย่าง แต่พุทธองค์มีแบบอย่างว่าพระองค์ทำได้
ค่ะ
และมีผู้ที่ร่วมกระทำด้วยกัน และที่ร่วมกระทำบุญอันนี้ด้วยกัน ก็เดินออกจากวัฏฏะสังสารด้วยกันได้เหมือนกัน
อืมค่ะ ทีนี้เรื่องของเทศน์มหาชาติเนี่ยนะคะ ทั้งผู้เทศน์แล้วก็ผู้ฟังต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้างคะอาจารย์ ถึงจะให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลนะคะ
อย่างตอนนี้นะคะ อย่างอาจารย์ทราบว่าอาจารย์เนี่ยจะต้องไปฟังเทศน์มหาชาตินะคะ
ค่ะ
คือไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องไป คืออยากจะไปฟัง ก็เตรียมตัวนับตั้งแต่รู้ว่าจะต้องไปฟังนะว่าเอาล่ะ
ค่ะ
ออกพรรษาแล้วศีลก็ยังต้องมั่นอยู่นะ มั่นกับศีล
ค่ะ
คือมั่น คืออธิษฐานบารมีว่าขอให้ศีลเราอย่าได้ขาด
ค่ะ
นะ และเราก็ได้ศึกษาอ่านนะเรื่องราวของมหาชาติทั้งสิบสามกัน เพื่อที่เราจะเกิดความเข้าใจนะ แล้วก็มีความเข้าใจในบารมีทั้งสิบนะ อันที่นี่หลายคนเอาจำไม่ได้
ค่ะ
เอาแค่ศีลห้านะ แล้วก็ความอดทนในการฟัง เดี๋ยวบารมีอื่นตามมาเอง
อืม ทีนี้การฟังครบ สิบสาม กัณฑ์เนี่ย เราควรจะพิจารณาอย่างไรบ้างคะ ถึงจะพูดได้ว่าจะได้ไปสวรรค์นะคะ
การ การที่จะได้ไปสวรรค์เนี่ยนะคะ คือศีลครบนะคะ
อืม
และความเข้าใจในการปฏิบัติของพุทธองค์ ที่เป็นยอดเป็นมหาบุรุษ พรั่งพร้อมไปด้วยสัพพุริสลักษณะ ในพระเวสสันดรนี้ถึงพร้อมด้วยบารมีทั้งสิบแล้ว นั่งฟังด้วยศรัทธาจริต
ค่ะ
นะคะ คำว่าศรัทธาจริตจะได้พุทธจริตด้วยว่าเรานึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ดูนะกว่าจะมาเป็นพระพุทธเจ้านะ คือเป็นมหาบุรุษจริงๆ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะได้ไปสวรรค์ค่ะ
และในวันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเทศน์มหาชาติกันมากมายเลยนะคะอาจารย์ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ สำหรับวันนี้รายการโบราณท่านว่าได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ